เมื่อตอนที่แล้วนกชวนชิลพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมธรรมชาติในตัวเมืองชุมพรกันแล้ว ตอนนี้พวกเราขึ้นเรือเพื่อเดินทางมาที่เกาะนางยวนค่ะ
และหลังจากทีมงานให้พวกเราแข่งเกมกัน สตาร์ก็นำพี่เบื้องอยู่หนึ่งคะแนน แล้วมาลุ้นกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมต่อไป รับรองมีเซอร์ไพรส์แน่นอน
โอ้โห
โอ้โห
สวยมาก
สวยมากเลย ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ เกาะนางยว
เย้
น โอ้ยทะเลสวยมากเลยอะ
เห็นปลาด้วย แล้วก็ทรายนี่ขาวละเอียดมากเลยเนาะซาเนาะ
โห
หายเหนื่อยไหม
หายเหนื่อยเลยค่ะ
หายเหนื่อยค่ะ อยากอยู่สักอาทิตย์หนึ่ง
อยากโดดน้ำแล้ว
เออเนาะนู่นๆเห็นไหมเห็นไหมบนยอดข้างหลัง
เห็นค่ะ
อ๋อสูงๆตรงนู้นน่ะเหรอคะ
ใช่ใช่
ทำไมเหรอ
ชมวิวแน่เลย
ใครไปถึงก่อนพี่มีเซอร์ไพรส์ให้
ฮะ
ฮะเซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
โอ้แต่ช้านู่นน่ะเพื่อนเธอไปแล้วน่ะ
อ้าวซา ซารอพี่ด้วย เฮ้ยอย่าขี้โกงดิ แน่จริงมาเริ่มพร้อมกันดิ
ไม่รอหรอกพี่เบื้องไปแล้ว เฮ้ย มาได้ไงอะ
อ้าว
ไปแล้ว มาเดี๋ยวช่วยมามา
โอ้ยเหนื่อยมากไม่รอเลยอ่ะ
โหระวังนะระวังโอ้โหยอมไม่ได้หรอก
โอ้ ซา ดูวิวข้างหลังดิสวยมากเลยอ่ะ
โหเป็นทะเลแหวกเลยอะคุ้มมากๆที่ขึ้นมาตรงนี้เอ๊ะพี่คะไหนบอกว่ามีเซอร์ไพรส์ไงคะหนูชนะแล้ว
คุ้มมากๆที่ได้ขึ้นมา
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกจ้า
ฮะ ยังไม่จบอีกเหรอ
เดี๋ยวตอนนี้ถ่ายรูปก่อนดีกว่าไหม
โอเควิวสวยขนาดนี้ต้องห้ามพลาดปะ
อ่ะ พี่ถ่ายรูปให้น้องสตาร์โพสเลยเอาชิคๆเลยนะ
โอเค ได้ค่ะ โอเคค่ะ หาดทรายที่เนี่ยสวยจังเลยเนาะพี่เบื้องดูสิทรายละเอียดละเอียด
ใช่พี่ว่านะถ้าใครได้มาที่นี่ต้องไม่อยากกลับแน่เลยอ่ะขนาดพี่มาแป๊บเดียวพี่ยังรู้สึกว่าพี่อยากจะมีวันหยุดสักหกเดือนน่ะ
โหจริงด้วยดูดิชิลมากเลยเนาะน้ำก็เย็นเย็นเนี่ยตรงเนี้ยที่เรายืนอยู่อ่ะเป็นทะเลแหวกที่เรามองเห็นจากด้านบนจุดชมวิวตรงนู้นแหละว่าแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาสองเกมแล้วนะน้องชนะสองเกมเลยอ่ะชนะจนเบื่อแล้วนะเนี่ยพี่เบื้อง
แหมก็พี่บอกแล้วเรื่องใช้กำลังพี่ไม่ถนัดแต่ถ้าเรื่องสวยเรื่องงามแล้วก็พี่สู้ตายแต่พี่ก็สงสัยเหมือนกันนะจะเหลืออะไรเซอร์ไพรส์เราอีกไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิตื่นเต้นตลอดเลยเนาะ
มีแน่เลยค่ะ
และใกล้ๆกับเกาะนางยวนนั้นก็คือเกาะเต่าจุดหมายปลายทางของพวกเราค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้บริการเรือหางยาวกันได้นะคะ ที่นี่ราคาไม่แพงเลย นั่งเรือมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้โห
โอ้โห ถึงแล้วเกาะเต่า
โหสวยมากๆเลยพี่เบื้อง
สวยเนอะแน่สิว่าเกาะเต่าเนี่ยนะเป็นเกาะที่มีท้องทะเลสวยงามและนับได้ว่าปะการังที่เกาะเต่าเนี่ยนะสวยงามที่สุดในฝั่งอ่าวไทยเลยก็ว่าได้นะ
แล้วดูสิชายหาดอะมีวิวธรรมชาติที่สวยงามมากเลยนะบรรยากาศสดชื่นสุดๆไปเลย
พี่ว่าตรงนี้น่าจะถ่ายรูปสวยอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูป
โอ้ยจริงด้วยพี่เบื้อง
อัพลงไอจีกันไหม
ได้เลยยังไม่ได้เก็บบรรยากาศเลย
บรรยากาศดีใช่ไหม
ดีค่ะ
ดีมากเลยค่ะ
ใครถ่ายรูปถูกใจพี่พี่มีเซอร์ไพรส์ให้
เซอร์ไพรส์อีกแล้วเหรอคะผ่านไปสองเกมแล้วยังไม่เห็นมีเซอร์ไพรส์เลยพี่เบื้องสู้ไม่สู้
จะเหลือเหรอคะถ่ายรูปพี่ก็พอตัวอยู่เหมือนกันนะน้องสตาร์แหละสู้หรือเปล่า
สู้แน่นอนค่ะแต่ตอนนี้นำอยู่สองแล้วนะ
คอยดูพี่ก็แล้วกัน
เป็นไงบ้างคะพี่ชอบของใครคะ
พี่ว่าคนที่สวยโดนใจพี่มากที่สุดก็คือ น้องเบื้องค่ะ
เย้ เห็นไหมพี่บอกแล้วงานสวยงานแพงอ่ะพี่ถนัดอย่างนี้แหละคนแพ้เดี๋ยวพี่จะพาไปดำน้ำดูปะการังสูนใจไหม
ห สนใจเราไปเปลี่ยนชุดกันเลยดีกว่าพี่เบื้อง
ไปค่ะ โอ้โห น้องซาตอนนี้พี่ก็พาขึ้นเรือมาถึงจุดที่เรียกว่า Lighthouse แล้วนะเป็นจุดดำน้ำที่สวยที่สุดเลยของที่นี่
หนูพร้อมแล้วงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าอยากรู้ว่าข้างล่างจะสวยขนาดไหนเดี๋ยวพวกเราเก็บภาพมาฝากนะคะ
บริเวณที่พวกเราดำน้ำนี้เรียกว่า Lighthouse เป็นจุดดำน้ำที่เพื่อนๆต้องห้ามพลาดกันเลยนะ
เพราะเป็นจุดดำน้ำตื้นที่สวยมาก จะเห็นว่าธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่ และถือเป็นสวรรค์ของการดำน้ำที่ไม่แพ้ที่ไหนเลยนะ
เป็นไงบ้างน้องซาโลกใต้ทะเลสวยงามไหม
โหใต้น้ำเนี่ยนะพี่เบื้องมีปะการังแบบว่าเต็มไปหมดเลยอ่ะอุดมสมบูรณ์มากๆแล้วก็ยังมีปลานะมาลุมเต็มไปหมดเลยอ่ะแบบโหชอบมากๆเลยอ่ะ
ชอบมาส
ใช่เชื่อแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าที่เนี่ยสวยมาก
ิ ตอนนี้พี่ก็รู้สึกหิวหิวแล้วอะปาเดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันดีกว่าเนาะ
ๆดีค่ะ พี่เบื้องดูดีมีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยสระใหญ่ด้วยอ่ะ
ของชอบพี่เลยเนี่ยสระว่ายน้ำทริปนี้พี่มีชุดว่ายน้ำมาสามชุดเดี๋ยวพี่
เย็นนี้จัดเลย
ถ่ายรูปจัดเลยจัดเลย
สุดยอด
สวยไหมห้องสวยไหม
สวยมากค่ะ
สวยมากค่ะพี่
เนี่ยแหละเซอร์ไพรส์ที่พี่บอก
ฮะ
เป็นรางวัลแด่ผู้ชนะ
จริงเหรอคะพี่ให้หนูเหรอ
เฮ้
ใช่ให้หนูคนเดียวเลย
โอ้ my god ดีใจมาก
ย แล้วหนูอ่ะ แต่ห้องนี้สวยมากอ่ะพี่ว่าพี่อยากขอนอนด้วยนะเนี่ยตรงนี้ก็ได้ sofa bed no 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 no
ไม่ได้จริงๆอ่ะพี่เบื้องห้องเนี้ยมันสำหรับผู้ชนะบอกแล้วว่าทริปเนี้ยน้องไม่ได้มาเล่นๆ
พี่คะแล้วของหนูวิลล่าไหนอะคะถ้าไม่ใช่ที่นี่
นู่นเลยจ้าซีวิวสวยมาก
โอ้โหพี่เบื้องริมชายหาดเลยอ่ะ
มันจะนอนได้จริงเหรอคะพี่พี่ล้อหนูเล่นหรือเปล่าคะเนี่ยไม่ไหวจริงๆ
งานเนี้ยสวยอย่างเดียวไม่ได้ต้องสตรองด้วยบายบาย
ขอเชิญผู้แพ้ไปที่พักจ้า
เปลี่ยนใจก็โทรมานะน้องซา
นอนหลับให้สบายนะ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังวางแผนมาเที่ยวเกาะเต่านะคะขอแนะนำที่นี่เลยค่ะเกาะเต่าคาบาน่าที่พักติดทะเลสามารถมองวิวได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเหมาะแก่การพักผ่อนชิลๆที่สุดเลยค่ะพี่เบื้องจะเป็นยังไงบ้างนะนอนริมทะเลหรือจะให้มานอนด้วยดีนะ ห้องกว้างกว้าง
สตาร์นะสตาร์ไม่น่าทำอย่างนี้พี่เลยอะแอร์ก็ไม่มี คืนนี้ยุงต้องเยอะแน่เลยแต่อากาศก็โอเคอยู่นะ น่าจะพอไหวมั้งงี้สินะคนอ่อนแอก็ต้องแพ้ไป โอ้โหซาทำไมอาหารเยอะขนาดนี้มีแต่อาหารน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นรางวัลปลอบใจสำหรับผู้แพ้
ฮะเดี๋ยวก่อนจะดีใจดีไหมเนี่ย
แล้วถูกต้อง ต้องดีใจแน่นอนเพราะว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นน้องคัดมาพิเศษเพื่อพี่เบื้องโดยเฉพาะเลยโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาทานอาหารอร่อยๆแบบพวกเรานะคะมาได้ที่นี่เลยค่ะริมเลเรสตรองอยู่ในเกาะเต่าคาบาน่ารีสอร์ทค่ะ
อยากกินแล้วอ่ะ กินเลยได้ไหม อิ่มมากค่ะตอนนี้ท้องจะแตกแล้วหนังท้องตึงหนังตาก็หย่อนแล้ว
งั้นน้องไปนอนแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจคอนี่จะใจร้ายให้พี่นอนตรงนู้นจริงๆเหรอสวยๆอย่างพี่จะให้พี่ไปนอนตรงนั้น
เกมมันก็คือเกมอ่ะพี่เบื้องไม่ได้จริงๆ
ก็อย่าอินเกินนะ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 
ไม่ได้ละน้องไปนอนละไม่ไหวละ
นวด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 
บายแยก
ก็ได้ก็ได้พี่จะนอนให้ยุงกัดตายไปเลยก็รับผิดชอบพี่ด้วยนะ
เจอกันพรุ่งนี้นะพี่เบื้อง เป็นไงบ้างอ่ะพี่เบื้องเมื่อคืนนอนสบายไหม
สบายสิคะพี่ก็นอนฟังเสียงคลื่นไปชิคชิคคูคูอากาศก็ไม่ร้อนเป็นครั้งแรกเลยที่พี่ได้นอนแบบเนี้ย
นอนอีกสักคืนไหมล่ะ
<laughs> พอแล้วไหมคะพี่ว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตครั้งเดียวก็พอเนาะ
อ๋อคิดว่าติดใจอยากจะนอนอีก
เออนี่ซานอกจากในชุมพรจะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายแล้วนะใกล้ๆกันเนี่ยก็ยังมีจังหวัดระนองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวให้เพื่อนๆมาสัมผัสธรรมชาติอีกมากมายเลยเหมือนกันอย่างเช่นภูเขาหญ้าก็ชิคเหมือนกัน
ภูเขาหญ้าคือความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เปลี่ยนภูเขาหัวโล้นให้ถูกปกคลุมไปด้วยต้นหญ้าสีเขียว นับว่าเป็นความสวยงามที่แปลกตา ที่ใครมาถึงระนองก็ต้องแวะไปเยือน
และฝั่งตรงข้ามภูเขาหญ้าก็จะมองเห็นน้ำตกหงาว เมื่อเดินทางผ่านเข้าตัวเมืองระนอง จะต้องพบกับสายน้ำสีขาวของน้ำตกหงาว สายน้ำสีขาวใสไหลตกลงมาจากหน้าผาสูงชัน เป็นเกลียวสวยงาม เป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์มาก ที่ระนองยังมีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติไร้กลิ่นกำมะถันสำหรับให้นักท่องเที่ยวมาแช่ตัวได้ผ่อนคลาย ไม่ต้องบินไกลไปถึงญี่ปุ่น เพื่อนๆก็สามารถอาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนธรรมชาติได้เช่นกันค่ะ
จังหวัดชุมพรและระนองยังมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอีกมากมายที่จะรอให้เพื่อนๆมาสัมผัส
และเพื่อนๆสามารถจองตั๋วมาเที่ยวระนองและชุมพรได้ง่ายๆที่ Nok แอร์ ดอท คอม และ Nok Air Application ค่ะ
และ Nokair ยังมีบริการ Fly and Ferry ที่จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่เกาะนางยวนและเกาะเต่าด้วยค่ะ
สำหรับนกชวนชิลทริปนี้ต้องขอขอบคุณเส้นทางท่องเที่ยวธรรมชาติที่สวยงามจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ
นกชวนชิลตอนหน้าจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามชมนะคะ
แล้วมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนแรกที่รู้ว่ามากับพี่เบื้องก็คือแบบว่าพี่เบื้องแบบสวยมาก
ตอนแรกก็แอบกังวลเหมือนกันว่ามากับน้องที่แบบเพิ่งรู้จักกันเจอกันแค่สองครั้งอะไรเงี้ยเราจะ get along กันได้ไหมจะเข้ากันได้ไหมแต่ว่าพอมาอยู่ด้วยกันแล้วคือน้อง nice มากสตาร์ไม่ยอมให้ไปนอนด้วยสิพี่
จริงๆหนูเป็นคนใจดีนะแต่ทีมงานอะ
บังคับ
อืม
ใช่ไหมนี่คือ
ใช่
นี่คือเฉลย
จริงๆหนูไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
นี่คือเฉลยความจริงว่าจริงๆแล้วมีเบื้องหลัง
<laughs> แล้วก็มีการชวนดูฝรั่งกันตลอดเวลา <laughs> งานดีมากค่ะเกาะเต่าชุมพร recommend ค่ะ
ได้ข่าวว่าเบื้องแอบถ่ายฝรั่ง
เต็มเลยค่ะเต็มเลยเต็มเครื่องเลย
ใช่หรอไม่ใช่ ใครเอาโทรศัพท์หนูไปล่ ไม่ใช่ซะหน่อย ก็ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับจังหวัดชุมพร เห็นเป็นจังหวัดเล็กๆอย่างนี้ แต่ว่ามีความเป็นธรรมชาติสูง แล้วก็ผู้คน friendly มากเลยค่ะ มีความเป็นมิตรค่ะ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวชมกันเยอะๆนะคะ เที่ยวเมืองไทยค่ะ